สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสำหรับ skill พ่อค้านะครับ เกม Ragnarok Rebirth นะครับ เราจะอยู่เซิร์ฟเวอร์ Morroc นะครับ แล้วก็ Passion Veil นะครับ ตัวละครที่เราเล่นจะเป็น Blacksmith นะครับ เลเวล สามสิบเก้า skill พ่อค้าหลักๆ จะแบ่งได้เป็น สาม สายนะครับ หนึ่ง สาย skill หมู่ เน้นลงดัน Kvm เปิดทำ damage stun นะครับ สอง จะเป็นสาย skill เดี่ยวแบบรุนแรงทีเดียวฮิตเดียวนะครับ และ สาม จะเป็นสาย Aspd หรือสายขวานสองมือเน้นฟันไวนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสาย skill เปิดก่อนนะครับ ก็คือเน้น skill หมู่ เน้น stun สำหรับผมจะเน้น status ไปที่ Vit นะครับ ค่า Vit เนี่ยสำคัญมากใน Kvm หรือในการไต่ร้อยชั้น ในการลงดัน status เอช พี และ พี เดฟ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถยืนได้นาน และสามารถต่อสู้กับ monster จำนวนมาก หรือ Kvm เราจะสู้กับแอดสไนที่เป็นสายฟันไวได้แบบว่า ฟันแลกฟันเนื้อแลกเนื้อเลยนะครับ ก็คือตัว พี เดฟ แล้วเนี่ย มหาศาลมาก ส่วนด้าน skill เราจะมาดูก่อนว่า สายที่เราเล่นก็คือเน้นไปทาง Midas Touch นะครับ Midas Touch ตัวนี้จะสร้าง damage เป็นธาตุ Nether นะครับ ซึ่งโดนทุกตัวในขอบเขตรัศมี สาม เมตร แล้วความแรงของเขาเนี่ย ขึ้นอยู่กับอะไร อ่า ตรงนี้สำคัญแล้ว skill Midas Touch จะ combo กับตัวพัสคานะครับ จะเป็นตัวนี้ ถ้าอัพ Midas ต้องอัพตัวข้างๆเขาด้วย ตัวนี้จะเพิ่มพลังโจมตีของ Midas Touch นะครับ เป็นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเปลี่ยนจากระยะ สาม เมตร เป็น ห้า เมตรเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น skill หมู่สำหรับสาย skill หมู่คลาสหนึ่งเราจะอัพเป็น Midas Touch เต็ม สิบ รถเข็น ตัวนี้คาแม็กสิบ แล้วก็ buff ให้เพื่อนๆ ตัวนี้ สิบ นะครับ เราจะได้ strength ทั้งหมด ห้าสิบ strength แล้วอีก สิบ เราจะไปอัพอะไรดีทีนี้ ก็คือ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ โอเค ครบ สี่สิบ แล้วนะครับ เรามาที่คลาสสองเลย ด้วยที่ว่าสายนี้เป็นสายเน้น Vit เป็นหลัก เปิด stun ตบทุบลงพื้นนะครับ เรามาโฟกัสที่ Hammer Fall Hammer Fall นี่จะ stun ศัตรูถึง สอง วินาทีเลยนะครับ โดยเป้าหมายสูงสุดถึง แปด skill เลย ก็คือในระยะรอบๆเนี่ย พูดได้คำเดียวว่า เละ เละจริงๆ แล้วถ้าแต้มเหลือเราจะไปอัพอะไรครับ ตัวนี้เราสามารถไปได้สองทางก็คือถ้าเน้นถึก เราจะมาอัพตรงป้องกัน damage ธาตุไฟแล้วก็ ได้รับ damage ธาตุธรรมดาลงและเอ้ยเบาลงนะครับตัวนี้ แต่ถ้าเน้นแรงไปเลย เราจะไปลงที่เวพอนนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มตาม strength แต่ว่าตัวนี้เราจะค่อนข้างใช้ทุนเยอะนะครับ ถ้าจะเล่นสาย damage จ๋าไปเลย เพราะว่าจะไม่ถึก อันนี้จะเป็นสาย skill หลักๆนะครับ ที่เน้น skill ระเบิดหมู่เป็นหลัก แต่เรามา test ให้ดูว่า skill หมู่เนี่ยทำ damage ได้ประมาณไหนในสายอาชีพพ่อค้า จะเล่นได้ไหมหรือสามารถไปต่อได้ไกลแค่ไหนเรามาดูกันครับ ในการลงดัน เราถือได้ว่าไม่น่าเกลียดครับ โดยที่ว่าเจ้า skill หมู่เขาเนี่ย Midas Touch เนี่ยทำ damage ได้ถึง สองหมื่น เลย และในบางครั้ง Hammer Force เนี่ย เราจะมากดให้ดูว่า Hammer Force เนี่ย สองหมื่นสี่ นะครับ สองหมื่นสาม สองหมื่นสี่ Midas Touch เรามาดู บั้มเข้าไป หมื่นห้าพัน นะครับ ถือว่าไม่น่าเกลียดเลย อีกครั้งหนึ่ง Hammer Force บุ้ม อย่างแรง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายนะครับ เป็น Kvm ได้ตัวแท้งเหมาะสำหรับเป็นตัวแท้งและ